คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่1088ซึ่งในตอนนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่ากราฟเขานั้นมีแนวคิดนะว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกเด็กหรือว่าคนแก่เนี่ยเขานั้นจะเลือกช่วยเด็กให้มีชีวิตรอดต่อไปเพราะว่าคนแก่นั้นอยู่ได้อีกไม่นานแถมเด็กเนี่ยพวกเขานั้นก็จะมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดเพราะฉะนั้นการช่วยเด็กที่เป็นยุคสมัยใหม่หรือว่าสิ่งที่เป็นอนาคตในวันข้างหน้าไว้กราฟเนี่ยเขานั้นก็เลยมีความคิดแล้วก็สอนคนอื่นๆนะว่าเด็กเนี่ยยังไงซะก็ต้องมาก่อนคนแก่อยู่แล้ว และเรื่องราวต่อมาที่ได้มีการเปิดเผยนั่นคือโคบี้เนี่ยการที่เขานั้นถูกจับมันไม่ใช่ความตั้งใจแรกกลุ่มหนวดดำเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มหนวดดำนั้นตั้งใจจะจับทหารเรือ800นายพร้อมกับเรือรบหนึ่งลำนั้นกลับไปแต่ว่าโคบี้เขานั้นได้เสนอนะว่าให้จับตัวเขาไปแทนซึ่งในตอนแรกหนวดดำนั้นคิดว่าโคบี้เนี่ยจะสำคัญตัวเองมากไปหน่อยหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนวดดำแล้วก็ยอมรับข้อเสนอนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าอะไรการที่ทำให้หนวดดำเนี่ยเขานั้นเปลี่ยนใจแล้วก็ยอมจับตัวโคบี้ไปแทนนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ได้มีการเปิดเผยนั่นคือความสามารถของวาโลปิซาโลที่ล่าสุดนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถของเขามันคือการควบคุมเกาะแล้วก็ทำให้เกาะเนี่ยเป็นเหมือนร่างกายของเขาหรือมือของเขาใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดนั้นเราก็ได้รู้ข้อเสียแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าเกาะที่อาวาโลปิซาโลนั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถูกทำลายชิ้นส่วนไหนไปร่างเจิงปิซาโลนะฮะเขานั้นก็จะได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเพราะว่าในตอนล่าสุดก็จะได้เห็นนะว่าในตอนที่กราฟนั้นต่อยเนี่ยปิซาโลนั้นก็จะได้รับบาดเจ็บที่น่าสนในตอนที่โคบี้เขานั้นต่อยที่แขนยักษ์ปิซาโลนั้นก็จะได้รับบาดเจ็บที่แขนเหมือนกันนะฮะ มันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าปิซาโลเขานั้นมีจุดอ่อนที่มันใหญ่หลวงขนาดไหน และยิ่งไปกว่านั้นในเนื้อหาในตอนล่าสุดพลังและความสามารถของโคบี้นั้นก็ได้มีการเปิดเผยแล้วก็ได้ตื่นขึ้นเพราะว่าในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยแล้วว่าโคบี้เขานั้นฝึกต่อยเรือรบเหมือนกับกราฟและจากตอนล่าสุดการฝึกโคบี้มันก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าพลังทำลายของมันของโคบี้ในตอนล่าสุดมันมีความรุนแรงและก็พลังทำลายที่มันมากขนาดไหนและที่สำคัญคือหมัดของโคบี้เนี่ยในตอนนั้นก็มีสายฟ้าสีดำออกมาซึ่งเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการเปิดเผยนะว่าโคบี้เนี่ยเขานั้นก็จะเป็นหนึ่งคนที่มีฮาคิราชันหรือเปล่า และก็เรื่องที่มันน่าสนใจเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าสุดท้ายกราฟนั้นก็ถูกจับโดยการที่เขานั้นถูกคุซันแช่แข็งแต่ว่าในตอนล่าสุดเนี่ยหลายๆคนนั้นคิดนะว่ากราฟนั้นพ่ายแพ้ง่ายเกินไปไหมแล้วก็การปูเรื่องราวในตอนล่าสุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นการปูเรื่องราวให้กราฟส่งต่อเรื่องราวให้กับโคบี้ที่เป็นอนาคตของกองทัพเรือหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดโคบี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่มันมากขึ้นและก็น่าคิดนะว่าการที่กราฟนั้นส่งมาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าเนาะโคบี้เขานั้นจะเป็นกราฟรุ่น2คนต่อไปหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ